อันนี้ก็คือในแฮร์รี่พอตเตอร์นี่อะไรน่ะอะไรอ่ะปราสาทแฮร์รีนนะ่พอตเตอร์ยูนิเวอร์แซลสตูดิโอสฮอลลีวูดครับพี่น้องคนไทยทอยากจะมาฉีดไวรัสที่อเมริกาก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจัดการให้ฟรีแต่ว่าหาที่พักอะไรให้นะจ่ายเองเด้อคนก็เยอะวันนี้วันจันทร์ที่ 2ี่สิบสี่พฤษภาคมเราก็ไม่ได้กลับมาสิบสี่ปีแล้วครับไม้สิบสี่เดือนสิบสี่เดือนไม่ได้หวนกลับมาที่ยูนิเวอร์แซลสตูดิโอ l อล o o ูเลยเ <'s> พิ่งจะมาวันนี้ บบัังคมาตอ <c oughs> นนี้ชมเองด้วอ่าอ่าสโตร์ทีนมัน กระเป๋าไปเก็บบล็อกเกอร์ก่อน เดินขึ้นมาวันนี่อากาศร้อนนะ91องศาเฟนไฮตยไม่รู้เท่าไรน่าจะกใกล้ๆ40เซลเซียสแค่เดินก็เหนื่อยทากแล้วเนี่ยูนเดินขึ้นไปปุ๊บเดินเข้าตรงนี้ No, you ah, no, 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 no. Let him pass

เ้า yeah, mm hmm. no okay, oh, excited ต no, yeah, ื oh. oh. ่นเต้นนี่เดินไกลเหมือนกันว้ยโครงกระดูกไดโนเสาร์เหมือนกับเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในแฮร์รี่พอตเตอร์จำลองลสต้นตร ใช่เดินมาเหนื่อยแล้วน้วยเนี่ยครัโอ้ยไปปุนเจ้าไป่อยไอ้่นเนะมันไม่แฟร์้วเดี๋ยวนี้เย yeah, ไปแล้วมันจะเป็นเลือเล่อนอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเลื่อนอย่างเงี้ยแ,แล้วก็นั่งแล้วงอย่างงี้ จะทำมือถือตกไหมเนี่ย Okay, อเอกมาแล้วเกือบ oh. ฉีลาดสนุกดีเหมือนกันครับแต่ก็เสียวเสียวเปรี้ยวเสีเปรี้ยวนิดหน่อยไม่ไม่ไมาก แกมีเสียวสะเทือนนะ้างมากกว่านี้ให้ดูก็แต่งตัวกันหน้าร้อนนี่ผมเคยจะใส่แบบนี้แล้วล่ะลูกไม่ใส่ <c oughs> <c oughs> คนเป็นสิวเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์เอาแคา่นี้ก่อน